อืม ตั้งได้แล้วโทรศัพท์ เราสิกินก๋วยเตี๋ยวครับตอนนี้ทุกคนทำก๋วยเตี๋ยวกินกับน้องทิ อย่างเจเดน เจเดน เจเดนตีลังกานะครับทุกคนเมื่อวานใครเห็นคลิปวิดีโอเออคลิปวิดีโอนั้นยังตอนเจเดนตีลังกา ในอันนี้อ่ะ
ป้าพี่พาไปอาบน้ำปะ เป็นอะไรปะ ปะ
Yes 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 อ๋อมีแต่คนเห็นเลย ใช่ครับ How are you today? I'm good. เราฉันไปตัดผมมาด้วยวันนี้ทุกคน ไปตัดผมกับน้องทิ มา นี่ขาตั้งกล้องได้เลย
หนึ่งสองสามเลือกไป
มา อืม เดี๋ยวเราจะได้นั่งด้วยเห็นด้วย
ครับผมสวัสดีอีกรอบนี่นะทุกคนทรงผมทรงใหม่
เอาเอาฉันไปตัดผมมาด้วยวันนี้ทุกคนสองคนเลยไปตัดผมมา
นานมาก
หืม
นานอีหลี
ไปตัดผม
ไม่นานเพราะอะไรครับ นานเพราะรถติด
อืม
ทั้งไปก็ติดทั้งกลับก็ติดนะทุกคน
ทางกลับไม่ค่อยติดเลย
เสื้อพี่ก็ที่สวยมาก สวยหัวมุเจ้าอยากได้แต่ยา ก็บ่สู้เสื้อออสแบนของมุข่อยหรอก
เนาะเสื้อออสแบนอะบอกเลยของจริง
จำนั่นล่ะ
เท่มาก
มือมีอาทิตย์หนึ่งมีแบบเจ็ดมือข่อยใส่ไปแล้ว แปดมือ
<laughs>
อีหลี บ่ซักพร้อม
ฮะ
บ่ซักเลย
บอ
อีหลี
ที่เคยใส่เสื้อออสแบรนด์กี่วัน ต่อกันแล้วไม่ได้ซักเสื้อ
ไม่กี่วันเหรอพี่ไม่ได้ซักใช่ไหม
อืมใส่เสื้อออสแบรนด์กี่วันต่อกันแล้วไม่ได้ซักอะ
สี่วัน
สี่วัน ใส่อันเดิมสี่วันใช่ไหมพูดความตรงเลย
ใช่คืออารมณ์สี่วัน มันคือเรื่องจริงครับผม
<laughs> ก็มันดูดีจริงเนาะทุกคนดูเท่มาก เออ ก๋วยเตี๋ยว มันจะอร่อย
อันตี้มาถึงยังคะ
อืมอืม อันก็ยัง ยังไม่มาถึงนะครับนาแก้วกำลังไปรับอยู่ครับ นาแก้วกำลังรับอันตี้อยู่ตอนนี้
แมนครับ
อันตี้มาถึงปุ๊บเอาอันตี้ขึ้นไลฟ์ด้วยเลย อืม ไม่ให้อันตี้พักผ่อนเลยนะครับอันตี้มาถึงปุ๊บ พาอันตี้นุ่นไปตัดผมด้วยเลย
ขึ้นไลฟ์แล้วก็
ไม่ใช่ตัดผมขึ้นไลฟ์ บอกว่าพาอันตี้ไปตัดผมด้วยเลย พูดผิด อืม
จับเกินจะลุ้นอามันนะ
อร่อยมากเลยทุกคนใครเข้ามาแล้วเนี่ยฉันขอ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นใช่ไหมหรือหนึ่งแสน
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนฉันขอหนึ่งแสนหัวใจหน่อยได้ไหมครับทุกคน